โดดเหมือนหม่อนไหม
ไม่
โดดเหมือนหม่อนไหม
ไม่
ไม่เหรอ
โดดน้ำแล้ว
โดดน้ำแล้ว
เขาได้กินน้ำแล้ว
ใช่เหรอ อะไรนะ
กินน้ำแล้ว
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ
หมดแล้ว
หมดยัง หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออหมดแล้ว
หมดป่า
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชร เสลดเป็ดนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
แหล่
A Cup of Love A Cup of Love
ฮะ เก่งเนี่ย
<laughs> วันนี้เราอยู่กันที่
แต่
A Cup of Love นะครับผม
เยอะหรอ
วังน้ำเขียววันนี้
เมื่อกี้
พาน้องใบหม่อนมาดูแกะนะครับผม เราจะไปให้อาหารแกะกัน เราจะเอาหญ้าไปให้อาหารแกะกันเนาะโอเคไหม
แก
โอเคไปชมความสนุกกันเลยครับผมไป
เร็วเดิน
ไป
เอางง
เดินไป
ก็เดินมาสิ
เดินตามแม่ไปโอเคเพราะเดินตามเนี่ยเพราะเดิน กล้าเดินป่ะ
ก็เดินมาสิ
มาดิไป ดู เอากัดมือตัวเองทำไม
เอามือออก
เอามือออก
จากปากเร็ว
เดี๋ยว ไปค่อยๆเดินนะ
ไปแล้วนะ เอาอุ้มอีกแล้ว
<laughs>
มา
มาเดินตามแม่ให้แม่อุ้มมา
โอ้ย
ทำไมเขาไม่ปล่อยเหมือนตอนนั้นเนาะ หน้าฝนหรือเปล่า
แม่
ไปดู แกะกัน
กลัวอะไร เดินเดิน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ เดินเถอะ เดินเถอะ เขาร้องแหละ เขาร้องแหละ ลงก่อนเถอะ ลงก่อน มันคัน เดินดิ มาเดินเร็ว
ร้องไห้ใหญ่เลย กลัว
นี่หัน
เออ เออเออนี่น่ารักดิ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ไม่เอาอะไรล่ะ นี่ไงให้น้องกินนี่ไง ให้น้องกินนี่ไง เห็นไหมนี่
โอเคเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นกันต่อครับ
มันไม่ได้กัดเลย
<laughs> มันกัดแล้ว <laughs> บรรยากาศดีนะครับผมสวย วันนี้เรามาวันที่3นะครับผม มิถุนายน 2567 ครับผม ตรงกับวันจันทร์ เป็นวันหยุด โอเค โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> ร้องทำไม
กลัวไหม
อ้าวทำไมกลัว เมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยบอกไม่กลัว
นี่นะครับผมมีหมูด้วย ฝั่งนี้ก็เป็นหมู ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นไก่ ย้อนแสง ไก่ต๊อก หนูกลัว กลับบ้านดีกว่า
ทำไมต้องกลับบ้าน
กลับบ้านไหน
โอ้โหต้องกลับบ้านด้วยเหรอ ชีวิตต้องกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านไหน
ไหนบอกไม่กลัวไง กลับบ้านหน่อย ไหนบอกไม่กลัวไง ทำไมต้องบอกกลับบ้านหน่อยอ่ะ ฮะ กลับบ้านเหรอ อ่ะถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายรูปกับรถเนี่ย แล้วทำไมไม่เอาอ่ะ ก็ถ่ายรูปกับรถอ่ะ ถ่ายไหม ทำไมอ่ะ
ใบหมอนกลัว แกะก็กลัว
เบื่อที่หายเลย
หมูก็กลัว
ขึ้นไหม
ไก่ก็กลัว <laughs> ดู ขึ้นไหม ขึ้นไหมเนี่ย บันได รุ้งด้วย
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อะไรก็ไม่เอา
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ พาลูกสาวมาดูแกะ แต่ดันกลัวซะ
ลองเสียงหลงเลย
ร้องเสียงหลงเลย ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ที่ A Cup of Love วังน้ำเขียวนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ